นี่คือร้านบุฟเฟ่ขาหมูขนมจีนที่เพิ่งเปิดใหม่ย่านรามอินทราร้านเฮงเฮงข้าวขาหมูขนมจีนบุฟเฟ่ตัวขาหมูเขาจะมีเนื้อหนังคากิไส้น้ำราดหอมๆส่วนน้ำยาขนมจีนน้ำยากะทิลูกชิ้นเบิ่มๆแกงเขียวหวานไก่หน่อไม้แน่นๆหรือจะเป็นน้ำเงี้ยวปิดท้ายด้วยน้ำยาป่าใครที่ชอบกินผักก็ตักได้ไม่อั้นแถมเขายังมีขนมหวานเอาไว้ล้างปากตอนสุดท้ายด้วยทั้งหมดนี้ในราคาเพียงหกสิบเก้าบาทเท่านั้น
อันดับแรกคือตักข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตักข้าวอ่ะ
แล้วคราวนี้พอเดี๋ยวมีขนมจีนด้วย
อ่าตักข้าวโอเคแล้วเราก็สั่งขาหมูตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีเนื้อหนังไส้คากิ
โอ้
เอาคากิไส้ค่ะ
โอ้
โห
อื้อหือ
<laughs>
เน้นๆเลยนะ อื้อหือ ก็คือเราสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยตักได้กี่ครั้งก็ได้ถูกไหมครับอ่าไปและสำหรับใครที่อยากกินขนมจีนครับก็สามารถมาตักได้เลย โอ้ก็จะมีหลากหลายเลยนะนี่อันนี้คือเขียวหวาน อืม น่ากินอยู่นะหูย เขียวหวานไก่หน่อไม้ว่ะ อือโอ้น่ากินว่ะอันนี้เป็นแกงกะทิอืม ชิ้นเน้นๆเลย ไป อือ น่ากินมาก
โหน้ำข้นๆเลยนะ
เออน้ำข้นมาก เรามาลองกินขาหมูกันดูดีกว่าทุกคนซึ่งนี้ที่ผมสั่งมาก็จะมีขาหมูนะขนมจีนแกงกะทิแล้วก็ขนมจีนแกงเขียวหวานแต่อันดับแรกขอขาหมูก่อนเลยเราสั่งเป็นคากิไส้ดูคากิดิได้มาแบบว่าเกือบขาเอออ่ะแล้วเราก็ราดน้ำส้มขาหมูลงไป อือหือจัดไปคำแรก ตัวน้ำราดขาหมูมีความเค็มหวานกลมกล่อมกำลังดีตัวหมูนี่คือนุ่มละลายเลยตัวขาหมูนี่คือแบบคอลลาเจนเด้งๆแล้วก็นุ่มบวกกับน้ำส้มที่มีความแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ดๆอ่ะมันก็จะตัดเลี่ยนกันได้ดีนะบอกเลยว่าทีเด็ดสายคากินะจะกินเท่าไหร่ก็ได้จะตักเท่าไหร่ก็ได้นี่อ่ะแล้วนี้อันนี้ผมสั่งมาเป็นคากิกับไส้เนาะก็จะมีไส้อย่างนี้ด้วยหนังเรากินบ่อยแล้วนี่ราดน้ำส้มเหมือนเดิมครับ นี่ เอาแบบท่วมๆเลย อือ หอมมันกำลังดีเลยแนะนำสั่งคากิกับไส้ผมว่าจานเดียวก็คุ้มแล้วหกสิบเก้าบาทนะเนี่ยยังมีขนมจีนอีกเออแต่ยัง move on จาก ขาหมูไม่ได้ นี่หว่าลองขนมจีนดีกว่านี่เป็นแกงกะทิทุกคนลูกชิ้นแบบเบิ่มๆน้ำข้นๆเลยชิมน้ำดูก่อน รสชาติเข้มข้นไม่กระดองกองแกงมีความเค็มๆนำแล้วก็เผ็ดตามนิดนึงแกงกะทิอร่อยและลูกชิ้นนี่คือแบบลอยแบบตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะ เป็นลูกชิ้นปลาหอมๆนะเอาผักคลุกเลยนี่แหละทีเด็ดโอ้ยน่ากินจัดเลย นะเพิ่มสีสันของมันไป อืม ลูกชิ้นปลาดีหอมไม่คาวตัวน้ำยากะทิเข้มข้นมากระวังเผ็ดนะใครราดอะผมบอกเลยจี๊ดจ๊าดมากไม่จืดอะเอาง่ายๆไม่จืดอะคือผมเคยไปกินขนมจีนตามแบบงานวัดอะเขาก็จะมีมาให้หน่อยนึงแล้วเหยาะนิดนึงลูกชิ้นสองลูกแต่อันเนี้ยหกสิบเก้าบาทกินได้ไม่อั้นจะกินอะไรก็ได้กินไปเต็มที่ ถามว่ารสชาติเนี้ยผมว่ารสชาติอะคุ้มกับราคาแล้วเออนี่ดีกว่ามาลองแกงเขียวหวานดูบ้างแกงเขียวหวานไก่นะครับผมก็จะมีไก่ มีไก่ให้ตักมีเลือดแล้วก็ใส่หน่อไม้ก็มีมะเขือ อืมแกงเขียวหวานร้านนี้ไม่หวานนำมากหวานอ่อนๆแล้วก็มีความเค็มๆแล้วก็หอมเครื่องเทศนิดหน่อยแกงเขียวหวานถือว่าดีจะมีความหอมพริกแกงขึ้นมานิดหน่อยเออ อืมมันอาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าแกงกะทินะสำหรับตัวผมนะผมว่าแกงกะทินี่คือเข้มข้นมากหรือเป็นเพราะเรากินกะทิมาก่อนแล้วพอมากินเขียวหวานมันเลยทำให้ drop ลงแต่ดีนะดีนะมันมีความหอมหน่อไม้ด้วยพอแกงต่างๆเวลาใส่หน่อไม้มันจะมีกลิ่นหน่อไม้ก็จะหอมดีมันจะเป็น feeling อีกแบบนึงแบบถ้าใส่มะเขือเดียวมันจะไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติขนาดนั้นอันนี้จะมีความหอมๆต้องกินคู่กับหน่อไม้แล้วก็เลือดนะ อืม อืมหกสิบเก้าบาทเกินคุ้มนะผมว่าจริงๆมันเกินคุ้มตั้งแต่ขาหมูแล้วขาหมูโหเดี๋ยวนี้ผมเห็นนะเริ่มต้นก็หกสิบบาทแล้วเอออันเนี้ยหกสิบเก้าได้ขนมจีนสี่อย่างแล้วก็ขาหมูเนื้อหนังคากิไส้ใส่ไข่เพิ่มสิบบาทแถมไม่พอยังมีขนมหวานด้วยเดี๋ยวเรากินขนมหวานตบท้ายแต่บอกเลยว่าขนมจีนร้านนี้ก็ทีเด็ดไม่แพ้กันเออ
น่ากินมาก
โอ้โหอันนี้พริก
<chuckles>
นี่เออลองดูลองดูขาหมูดีมากนุ่มเปื่อยมากสำหรับคนชอบสายคากินะสายนุ่มๆเปื่อยๆนะ
อืม ก็ on top ด้วยพริก
โอ้โห โอ้โห
น้ำลายไหล
พริกเป็นเม็ด ไม่รู้ว่าพริกกับเสื้ออะไรแดงกว่ากันเป็นไง
อืม เผ็ด
<laughs> สมควร
<chuckles> น้ำราดขาหมูอร่อยนะ
เออขาหมูดีนะ
อืมน้ำราดคือดีเลยจริง
เออ น้ำตุ๋นขาหมูมันเข้าไปในเนื้ออร่อยดี
อืมคากิก็ดี
อืมนี่ไม่ดีได้ไงมาเป็นขาอย่างนี้เออดูดิเน้นๆเลย
ใจละลาย
<laughs> บับเขาให้โอ้โห ทีเด็ดเลย กินคู่กับพริกลองแกงกะทิดู
อืม
อยากให้ลองแกงกะทิ
อุ๊ยยัง move on จากขาหมูไม่ได้เลย
เอ้ยชอบเลยชอบเลยมัน
เดี๋ยวก่อนนะ
เข้มข้นจัดๆอ่ะ มันเข้มข้นมากอ่ะเนี่ยแกงกะทิเบิ่มๆเลย
อืม อุ๊ย
เป็นไง
อร่อยกว่าร้านขนมจีนแถวบ้านอีก
<laughs> The best นะแกงกะทิ
แกงกะทิอร่อยมาก
เออเอ้ยจริงๆอ่ะเขายังมีน้ำเงี้ยวกับมีน้ำยาป่า
อืมน้ำยาป่าเมื่อกี้เห็นแบบตีนไก่เยอะมากเลยนะ
จริงน้ำเงี้ยวภาคเหนือน้ำยาป่าภาคอีสานนะ
จานหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาจะตักแกงกะทิแล้วก็ไปขโมยตีนไก่ของน้ำยาป่า ดีนะมันอร่อยนะ
<laughs> เออ
อืม
อ่ะอีกจานหนึ่งครับผม นี่เป็นเนื้อหนังไส้ สั่งมาใหม่อีกจานนี่ นี่คือเนื้อหนังไส้ โคตรน่ากินดูดิดูดูหนัง นี่คือหนัง เนื้อแล้วก็ไส้
แล้วปากบอกอยากจะผอมนะ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด
โอเค จัดไป
แอบบอกรีบมานะ ร้านเปิดใหม่คนยังไม่เยอะ
<laughs>
ปิดท้ายด้วยขนมหวานหอมๆหวานๆเย็นๆตักได้ไม่อั้นเหมือนกันสำหรับใครที่อยากมาลองกินร้านเฮงเฮงข้าวขาหมูขนมจีนบุฟเฟ่สามารถมาได้ครับร้านอยู่แถวๆเซ็นทรัลรามอินทราเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้บอกเลยกำตังมาแค่หกสิบเก้าบาทโคตรคุ้มโคตรอิ่ม